หลวงพี่มีอะไรก็บอกเดียได้เลยนะคะ
อาตมาตัดสินใจมาอย่างรอบคอบแล้ว ว่าอยากจะมีโอกาส ใช้ชีวิตอย่างคนทั่วไป บ้าง
ค่ะ
อาตมาตัดสินใจแล้วว่าจะสึก
ถ้าหลวงพี่มีอะไรก็บอก เดียก็ได้หรือจะบอกวินหรือจะบอกเกม ก็ได้ปะคะ
คือ อาตมาอยากมีผม อาตมาอยากไว้รากไทร อาตมาอยากมีคิ้ว อาตมาอยากกิน ไข่เจียวเจ๊ไฝ อาตมาอยากเล่นบานาน่าโบ๊ท อาตมา อยากทำหลายอย่างเลยที่อาตมาไม่ได้ทำ อาตมาอยากใส่ขาเดฟ อาตมาอยาก